ค่ะ <laughs> ดีค่ะ อย่างที่ใครก็รู้กันว่ามุกก็ทำตาจากที่นี่เนาะแล้วก็มาดูแลผิวพรรณที่นี่ด้วยค่ะ
อืมเขาดูแลนี่แบบอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
มาดูแลดีกันยัง
ดีค่ะ ดูแลดีทั้งลูกแล้วก็แม่ด้วยค่ะ
เอออันนี้ดูแลทั้งผิวกายผิวใจยังไงหรือเปล่า
ผิวใจด้วยปะคะหมอเสนะคะ
อ๋อ ดูแลแค่ผิวหน้าอย่างเดียวค่ะ
เขาได้ดูแล ผิวใจสภาพจิตใจเราด้วยปะคะ
<laughs> ผิวใจนี่ดูแลตัวเองดีกว่าค่ะ
แต่หลายคนบอกว่าคือคนนี้ใช่ไหมคะที่เป็นข่าวด้วย
<laughs> คนไหนคะ
หมอเส
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเนี่ยคือเรื่องพี่เสเนี่ยมดก็เคยตอบไปแล้วเนาะก็คือก็ยังคงความสัมพันธ์เป็นแค่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคืออย่างที่บอกค่ะพี่เสเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนที่คอยดูแลผิวพรรณดูแลไอ้ความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่แค่มดคนเดียวคุณแม่ด้วยแล้วก็ไม่ คือต้องบอกว่าดาราหลายๆคนดีกว่าใช่ค่ะ
เขาได้ดูแลอะไรเราเป็นพิเศษปะคะ
ก็ไม่ค่ะก็เหมือนเป็นคนไข้คนหนึ่งใช่ค่ะ
อืม
อย่างเรามาวันนี้มันจะยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์เลยไหม
จริงๆเนี่ยคือความสัมพันธ์ของมดกับทางคลินิกเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคือทางคลินิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าดูแลคนไข้ได้ดีมากจริงๆเนี่ยคือจริงๆก็มีหลายคนนะมาร่วมงานครั้งนี้ก็ไม่ใช่มีแค่มดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่หลายคนก็จับตามองว่าเนี่ยเขา
เป็นคนพิเศษของเราละ
คนนี้แหละคือคนพิเศษ
ไม่ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีคนพิเศษเลยนะคะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่เขาจะมีโอกาสพัฒนาไหมอะคะ
ก็อย่างที่มดตอบไปแล้วเนาะเคยตอบไปแล้วคือความสัมพันธ์ของมดเนี่ยกับพี่เสเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะก็คงได้เป็นแค่พี่น้องก็ถามว่าพัฒนาไหมไม่พัฒนาค่ะ
อืมยืนยันเลยเนาะว่าไม่มีการพัฒนา
ไม่มีการพัฒนาแน่นอนค่ะ
คุณหมอเสเป็นผู้ชายในสเปคไหมครับ
เป็นผู้ชายในสเปคไหมจริงๆอย่างที่มดเคยตอบไปหลายครั้งแล้วเนาะมดไม่ได้มีสเปคอะไรที่แบบตายตัวว่าจะต้องแบบเป็นคนแบบนี้แบบนี้คือของแบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่ามันจะคลิกเดี๋ยวมันก็คลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราเป็นแค่พี่น้องมันโอเคที่สุดแล้ว
ถ้าตอนนี้เราบอกไม่พัฒนาแต่อนาคตเราพัฒนาเราเป็นยังไงทำไงคะ
ก็ตอบไปแล้วค่ะว่ามันคงไม่พัฒนาค่ะ
อย่างนี้มันจะทำให้หนุ่มคนอื่นๆไม่กล้าเข้ามาหาเราหรือเปล่าอะคะ
จะไม่กล้าเข้ามาได้ไงยังมีเข้ามาจีบมันอยู่เลย
อ่า
ก็มีเข้ามาจีบมันอยู่บ้างค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะเหมือนตอนนี้เนี่ย ทำงานค่อนข้างเยอะเวลา พักเนี่ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะเอาเวลาพักส่วนตัวของเราเนี่ยไปให้คนอื่นหรือว่าคนที่นอกจากครอบครัวอย่างมาว่า อย่าพึ่งดีกว่าค่ะ
แสดงว่าเราก็เปิดใจให้กับหนุ่มๆคนอื่น
เปิดใจอยู่แล้วค่ะเปิดใจอยู่แล้วแต่อย่างที่มดบอกค่ะด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยากที่จะโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วความที่ว่าความรักมันจะต้องมีวิ่งเข้าหามาบ้างแต่ว่าถ้าถึงเวลาของมันเนี่ยมดก็จะปล่อยให้มันเป็นตามเวลาของมันดีกว่าเนาะ
แล้วอย่างนี้คุณแม่มีเชียร์คุณหมอเสเป็นพิเศษไหมครับ
แม่เขาก็เรื่องเชียร์ไม่เชียร์อย่างเงี้ยเขาก็เฉยๆอยู่แล้วนะคะเขาไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้ว่าบังคับว่าเอ้ยแม่ชอบคนนี้คบคนนี้แม่ไม่ชอบคนนี้ไม่คบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแม่เขาบอกว่าเราก็โตแล้วเนาะให้เป็นเราเนี่ยเรียนรู้เองแล้วก็เหมือนเป็นบทเรียนชีวิตตัวเองดีกว่า
เราได้มีการพูดคุยกับพี่เสไหมคะว่า
ค่ะ
เราได้มีการพูดคุยกับพี่เสไหมคะว่ามีข่าวกับพี่เสนะ
ยังเลยไม่ได้คุยอะไรเลยคือยังเหมือน หนูก็ยุ่งอะเนาะหนูก็ยุ่งหนูก็ไม่ได้มานั่งเอาเรื่องนี้ไปแบบเก็บไปคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่เสพอจะทราบข่าวไหมคะว่ามีข่าวกับเรา
หนูก็ไม่ทราบกันว่าเขาทราบหรือเปล่า
เออ
ยังไม่ได้คุยกันเลย
เขามีท่าทีมาจงมาจีบเราบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ที่บอกว่าหนุ่มๆเข้ามาเยอะนี่มีใครมาวินบ้างคนบ้างหรือยังอะคะ
อย่างที่บอกค่ะคือจริงๆเนี่ยก็ตอบไปหลายๆครั้งแล้วเนาะว่าเรื่องการที่มีใครมาจีบอะไรยังไงเนี่ยสำหรับทุกคนนะคะมดให้แค่คำว่าพี่น้องเท่านั้นถ้าวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเองมดปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่า
กลัวคนจะมองว่าปากแข็งไม่ยอมพูดถึงเรื่องความรักหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าถ้ามดปากแข็งจริงๆมดคงไม่มั่นตอบแบบนี้หรอกแล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยมดก็พูดหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมดตอบมดก็พูดตามความเป็นจริงอะเนาะถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีเดี๋ยวมดก็จะพูดเองค่ะ
เรื่องงานกันเนาะ
ค่ะ